ที่พาคุณผู้ชมไปชมงานใหญ่อลังการแห่งเมืองโคราชนะคะมาพร้อมกับงานฉลองวันแห่งชัยชนะท้าวสุรนารีประจำปี 2567 ประจำปีนี้คุณผู้ชมคะโอ้โหจัดเต็ม 12 วัน 12 คืนเลยนะคะวันนี้ดีดี้รวบรวมบรรยากาศตั้งแต่วันเปิดงานรวมไปถึงพิธีห่มสบายองค์ย่าโมมาฝากกันด้วยค่ะ มาแล้วค่ะพามาปักหมุดที่งานเลยนะคะนี่คือภาพความยิ่งใหญ่ของงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารีประจำปี 2567 นะคะที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาและบริเวณถนนรอบลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ปีนี้ไฮไลท์อยู่ที่พิธีเปิดงานในวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะโดยพี่น้องชาวโคราชกว่า 7,100 คนพร้อมใจกันสวมใส่ชุดไทยจักรีสีม่วงทองสวยงามร่วมประกอบพิธีรำบวงสรวงถวายองค์ย่าโมเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมของคุณย่าโมได้รับเกียรติจากนี่เลยค่ะคุณผู้ชม แอนโทเนียโพซิล รองอันดับหนึ่ง Miss Universe 2023 เป็นผู้ถือคบเพลิงจุดพลุดอกไม้ไฟ ประตูชุมพลหรือประตูเมืองนครราชสีมาและสาวงามคนอื่นๆร่วมกันจุดพลุประตูพลล้านประตูพลแสนและประตูชัยนรงค์ด้วยความยิ่งใหญ่ตระการตาเช่นนี้ และช่วงเช้าของวันที่ 24 มีนาคมนะคะได้มีพิธีห่มสบายองค์ท้าวสุรนารีด้วยนะคะซึ่งปีนี้นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเป็นประธานประกอบพิธีถวายเครื่องบวงสรวงบรรณาการอาหารคาวหวาน จากนั้นก็นำผ้าสบายขึ้นห่มองค์ท้าวสุรนารีซึ่งผ้าสบายในปีนี้เป็นผ้าไหมสีม่วงความกว้าง 30 เซนติเมตรยาว 3 เมตรครึ่งใช้เวลาปักเลื่อมฉลุลายอย่างประณีตสวยงามนานกว่า 2 เดือน จากนั้นท่านผู้ว่าก็ได้ส่งมอบผ้าสบายให้กับนายอำเภอทั้ง 32 อำเภอเพื่อนำไปห่มให้อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีที่มีประจำอยู่ทั้ง 32 อำเภอ นอกจากนี้ก็ยังได้ถวายผ้าแพร7สีความยาว 9 เมตรพันและผูกรอบฐานท้าวสุรนารีเพื่อความเป็นสิริมงคล และอีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะก็คือการแสดงแสงสีเสียงในชื่อชุดวีรชนบุพชาติท้าวสุรนารีที่ได้ผู้กำกับมือทองเสนาเพชรพุทธิพงศ์พรหมสาขาณสกลนครมากำกับแสดงทุกฉากทุกตอนโดยผสมผสานรูปแบบ The Musical และก็ได้เรอิสริยะอภิชัยมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี 2534 มารับบทคุณหญิงโมและสาววรรณสาทองวิเศษมารับบทนางสาวบุญเหลือ พร้อมนักแสดงสมทบทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นเล็กที่มาร่วมเทิดทูนวีรกรรมคุณย่าโม ก็จะมีให้ชม 6 รอบการแสดงสำหรับงานฉลองวันแห่งชัยชนะท้าวสุรนารี หรืองานย่าโมประจำปีนี้นะคะ ปี 2567 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 มีนาคมถึงวันที่ 3 เมษายน 2567 รวมระยะเวลา 12 วัน 12 คืนค่ะ ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา และบริเวณถนนรอบลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี มีการออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปแล้วก็มีการแสดงจากศิลปินอีกมากมาย ที่คุณผู้ชมจะได้ชมถึงความยิ่งใหญ่อลังการอย่างแน่นอนนะคะ ยังมีเวลานะคะ ใครมี plan ไปเที่ยวที่โคราชหรือว่าอยู่แถวนั้นนะคะ งานนี้จัดขึ้นถึง 3 เมษายนนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ